อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งวันก่อนที่เราจะเรียนเรามาอ่านดูอาก่อนเรียนพร้อมกันนะคะ ดูอาก่อนเรียน ร็อบบีซิดนีอิลมาวะรซุกนีฟะมา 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 อ่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้เรียนเรื่องจำนวนเฉพาะไปแล้วเนาะ ซึ่งคุณครูให้นักเรียนกลับไปเขียนตัวเลขหนึ่งถึงห้าสิบใช่ไหมคะ แล้ววงกลมจำนวนที่เป็นจำนวนเฉพาะ อ่าเดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งหนึ่งจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนนับที่มีตัวประกอบเพียงแค่สองตัวก็คือหนึ่งกับจำนวนนับนั้นก็คือตัวมันเองนั่นเอง อย่างเช่นจำนวนไหนบ้างคะที่เป็นจำนวนเฉพาะอ่ะช่วยกันตอบนะคะ ก็อย่างเช่นสองใช่ไหมคะสองเป็นจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุด สามเป็นจำนวนเฉพาะนะคะอ่ะคุณครูเห็นนักเรียนบางคนนะคะ ส่งรูปการหาจำนวนเฉพาะตั้งแต่หนึ่งถึงห้าสิบมาให้คุณครูดูแล้ว เก่งมากเลยนะคะ นักเรียนทำถูกด้วยนะคะ อ่าต่อไป ถ้าหากจำนวนนับใดมีตัวประกอบเพียงแค่ตัวเดียวหรือมากกว่าสองตัวจำนวนนับนั้นจะไม่ใช่จำนวนเฉพาะจำนวนไหนบ้างคะที่มีจำมีตัวประกอบเพียงแค่ตัวเดียวก็คือหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นหนึ่งไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือสองนั่นเองครูย้ำอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวการบ้านของคุณครูก็เหมือนเดิมให้นักเรียนเขียนตัวเลขต่อตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแล้ววงกลมมานะคะว่าจำนวนไหนบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อย่าลืมนะคะส่งรูปหรือวิดีโอมาให้คุณครูด้วย การบ้านของครูก็คือให้นักเรียนเขียนตัวเลขตั้งแต่ห้าสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยแล้ววงกลมตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คนไหนไม่ส่งอย่าลืม คุณครูจะไม่มีคะแนนให้นะคะ ครูขอชื่นชมสำหรับนักเรียนที่ส่งการบ้านคุณครูทุกครั้งด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนไม่เข้าใจหรือสงสัยให้ทักมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์